หลังจากที่สิบห้าวันผ่านไปโอเคฉันสนใจแน่ๆละ
อือฮึ
ตายแค่สามตัวอะ
อ่ะก็โอเค คุณก็โทรมาคุยเลยว่าคุณจะเลี้ยงแบบไหนหนึ่งฝึกเลี้ยงแล้วสิบคู่ผ่านละ มันก็อยู่ที่คุณว่าคุณจะชอบระดับไหนหนึ่งคุณอยากจะเปิดฟาร์มฝั่งประเทศลาวไหม
อ่าครับ
ถ้าคุณจะเปิดฟาร์มฝั่งประเทศลาวคุณโทรมาคุยกับเราเลยพ่อแม่พันธุ์เราส่งให้
ครับ ครับ
แล้วแล้วเราข้ามไปได้ไหม
ข้ามไปได้ เดี๋ยวจัดให้ครับ
<laughs> โทษนะ เราก็จะข้ามไปเป็นแม่งานให้คุณ
ครับ
นะสอนคุณทุกอย่าง อันนี้เป็น contact นะคะ พร้อมเปิดขายของเลยนะคะ พร้อมเปิดรับลูกค้าเลยนะคะ
ครับ
ทีนี้เวลาปูคุณได้เยอะ เดี๋ยวเราจะสอนอีกว่าแกะกระดองยังไง ป่นปูอกยังไง มันเก็บยังไงรักษายังไงแล้วส่งมาให้เรา
อืม
เรารับซื้อหมด
ครับ
อ่าสองลูกฟาร์ม ลูกฟาร์มมีตั้งแต่หนึ่งร้อยคู่
ครับ
หนึ่งร้อยคู่เนี่ยก็จะได้ปูไปหนึ่งร้อยคู่อย่างเดียว
ครับ
แล้วก็ได้ความรู้แต่ไม่ได้สูตรอะไรเลย
อืมครับ
นะ อันนี้มีเท่าไหร่ก็มาขายให้เรา จะเป็นอกเป็นกระดองเป็นอะไรได้หมด สองอีก step หนึ่งจะได้ปูร้อยห้าสิบคู่ ได้กระชังสองใบ จะได้สูตรน้ำพริกหนึ่งตัว ตัวนี้
กระชังนี่ก็คือเลี้ยง
สองคูณสาม
อ่าก็คือเลี้ยงปูทั้งหมดอ่ะ
นะร้อยคู่
คือเราคำนวณแล้วว่า
ใช่ ไอ้ร้อยห้าสิบคู่กระชังละเจ็ดสิบห้าตัว
อ่ะก็คือสองกระชัง
ใช่สองกระชัง
เราคำนวณไว้ให้เรียบร้อยแล้วคุณต้องเลี้ยงแบบนี้
เรียบร้อยใช่
ส่วนเรื่องของที่จะไปวางไว้ข้างในเนี่ยคุณไปหาเอาเองในท้องถิ่น
ไปหาอ่ากระบงกระเบื้องเนี่ยไปหาเอาในท้องถิ่น
อ่าคือคุณไม่ต้องลงทุนอะไรมากมายอ่ะเอาง่ายๆเศรษฐกิจพอเพียงประมาณเนี้ย
ใช่ ใช่
ครับ